ววาก่อนจะเลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเลี่ยมโง่ๆเลี่ยมควายๆก็จะเลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อเพราะในพิธีมึงรับหลังแต่พิธีทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิท่า ใสแล้วสันดานดูยังไงมันก็ยังไม่มีดีเก่งแต่รับหลังมันก็เชิญทําไปพงเฮียได้ใจกูเลยลูกเข้ามาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนและวให้กูด่ามึงไปถสักมึงค้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวไอ้สั เลียมทุกดอกไอกระจอกลูกอีดอกเลี่ยมตลอดไอหน้าช่องคอดมึงเอาตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เลี่ยมมึงกลับไม่มีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่หมัดยับมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอกาไอสัตว์ขยะมึงมันไอควายห้องตายสวามึงเลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอสัตว์ไอนกสองหัวมึงมันทุเรศยิ่งนะไอสัตว์ไอนุเรศมึงทอระยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพีเพก โวยควายไอเสซแสงมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อเอาชีวิตต,ตัวเองให้รอดก่อนแล้วเขามาเลี่ยมกับกูเลี่ยมทั่วไปเลี่ยมพื้นผืนกูมองอยังไงกูก็รู้เลี่ยมกับคนรอบตัวมีใครเขามองว่ามึงฉลาดเลี่ยมวควาย,วาย,วายกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบาดเว้ยไม่แลบเยอะแล้วกันเจ็บ